โอ้โหเวียดนามอันตรายขนาดนั้นนะครับขนาดนั่งรถโดยสารยังใส่หมวกกันน็อกนะครับ ตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับด้านซ้ายมือของเราก็คือเมืองดานังนะครับตอนนี้เราอยู่ในเขตของเมืองดานังนะครับเมืองดานังก็จะมีความเจริญนะครับกว่าเมืองเว้นะครับนะเป็นเมืองใหญ่อันดับ4นะครับของประเทศเวียดนามนะครับนะครับอันดับ1ยกให้โฮจิมินห์ซิตี้นะครับอันดับ2คือฮานอยนะครับอันดับ3คือไฮฟองนะครับแล้วก็อันดับ4คือเมืองดานังแห่งนี้นะครับนะ ก็จากนี้ไปก็ตรงไปที่ภูเขาบานาเลยนะครับนะจากนี้ไปก็ประมาณ30กิโลนะครับนะ เดี๋ยวนี้มีอุโมงค์ก็ไม่มีรถคันไหนนะครับที่ขึ้นภูเขาแดวไฮเวินนะครับนะ ก็ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับก็ค่อนข้างอันตรายนะครับสำหรับการ ขี่รถขึ้นเขานะครับนะ แล้วก็มีหมอกลงด้วยนะครับนะ ก็รถทุกคันก็เลยหันมาใช้เส้นทางอุโมงค์นะครับนะครับ
คือหอที่